โอ้ยคันนี้ทำมาเหมือนกันควันดำปีเลยทีเดียวพอละเกรงใจเขาครับเดี๋ยวโดนเขาด่าเมียพ่อเอานะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้ารถมันไม่ได้เลื่อนไม่ได้เคลื่อนตัวนะครับ เบิ้ลอยู่กับที่วัดบูทมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นน้อยมากเลยจนกว่ารถจะวิ่งนะเพราะว่ารถไม่มีโหลดวัดบูทเนี่ยที่เราจะต้องต่อก็คือสายไฟหรี่เส้นเดียวนะครับที่เราต้องใส่ถอดอันนี้ออกนะครับไอ้กิ๊บเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปแกะนะครับถ้ามันอยู่มานานแล้วเนี่ยกิ๊บเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์หักนะเดี๋ยวขาล็อกมันหักนะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปแกะมันเราแกะอย่างนี้ได้อยู่เห็นไหมมือดึงเนี่ยแกะให้ถูกข้างนะครับแกะตรงนี้นะไม่ใช่แกะตรงนี้เราดึงเราแกะอย่างนี้เราใช้เล็บจิกออกมาก็ได้ เกี่ยวก็หลุดแล้วเห็นไหม เห็นไหมเคยมีคนแกะตรงนี้นะแล้วมันฉีกพอฉีกมันก็เสียของนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu นะครับ 1.9 Blue Power นะเดี๋ยวเราจะมาติดวัดบูทนี่วัดบูท เคปล่าเข็มทองนะ นี่เตรียมอุปกรณ์ไปแล้ว คันนี้นะครับภายในโฉมภายในยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะยังไม่ใช่ 2020 นะครับ ก็อันนี้พี่เขาบอก 2018 เดี๋ยวเราจะแกะ ไอ้วัดบูทเนี่ยที่เราจะต้องต่อก็คือ สายไฟหรี่เส้นเดียวนะครับที่เราต้องใส่ไฟหรี่ไม่รู้ตรงนี้มีไหมเดี๋ยวจะลองล้วงดูก่อน เหมือนเดิมครับถอดเก๊ก่อนปั๊บนะเสร็จแล้วดึงอันนี้ออก ออกแล้วนี่ดึงข้างนี้ออก โอเค อันนี้มีปลั๊กอันหนึ่งเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนว่ามีไหมนะส่วนมากมันจะมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาดูก่อน เอาพวงมาลัยลงหน่อยนะครับแล้วก็ดึงออกมา ถ้าตัวแรกๆก็ไม่มีตัวหลังๆก็เริ่มมีละพอดึงออกมาเสร็จเราจะเจอปลั๊กอันนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหม เห็นไหมมีปลั๊กอันหนึ่ง นะน่าจะมีไฟหรี่ไฟหรี่น่าจะสีน้ำตาลเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ ก่อนขึ้นไปประกอบนะครับเรา ใส่อันนี้ก่อน อันเนี้ยเราจะต้องใส่ไอตัวตูดมันด้วยนี่ครับตูดมัน เขาจะมี O-ring มาให้ข้างในนะครับใส่ O-ring ด้วยนะแกะก่อน นี่ครับ O-ring อยู่ในนี้ เห็นไหม เอาตูดเขาใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปทั้งนี้เลยทั้ง O-ring เลยนะใส่ O-ring เข้าไปด้วยแล้วใส่ไขเข้าไปไขไปเข้าไปในนี้อย่างนี้นะ อันเนี้ย ไม่แท้นะครับบอกก่อนว่ามันไม่แท้มันเทียม ตัวเทียมอ่ะใส่แบบนี้ได้ ใส่ตูดแบบนี้ได้ถ้าตัวแท้ใส่ตูดแบบนี้มันจะรั่วผมบอกเลยเพราะผมเคยแล้ว เคยต่อทั้งแท้ทั้งเทียมแล้ว อ่ะเสร็จแล้วพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับมือแรงมือเราหมุนไม่พอนะเราจะต้องใช้ประแจนะครับเบอร์12นะครับใส่เข้าไปแล้วก็หมุน เอาให้ตึง ปึ๊บ โอเคเนาะ หลอดไฟ ในชุดที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ เห็นไหมมันจะเป็นหลอดไส้ผมแนะนำนะครับว่าให้บอกลูกค้าว่าเปลี่ยนหลอดด้วยเพราะว่าถ้าเราใส่หลอดไส้เนี่ย พอเราเปิดนานๆแล้วมันร้อนมันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ย มันรั่วเกิดจากข้างหลังเนี่ยมันเป็นกระจกเป็นแก้วหรือเป็นพลาสติกไม่รู้นะแต่เวลามันโดนความร้อนนานๆตรงนี้มันจะรั่วนะครับเพราะนั้นเปลี่ยนจากหลอด ไส้ธรรมดาให้เป็น LED ซะนะแล้วมันก็จะใช้ได้นาน เสร็จแล้วเราก็ใส่ขา เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ใส่ขาเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วเราจะเอาอะแดปเตอร์ใส่นะเบอร์ 10 แน่ๆถ้าแบบนี้เราไม่ต้องเจาะเขาทำอะแดปเตอร์มาให้เลยเดี๋ยวน็อตเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้ใช้แล้วเราต้องเปลี่ยนน็อตยาวใส่แทนนะครับน็อตยาวเป็นหกเหลี่ยมนะ โอเคนะครับถอดอันนี้ออกนะครับไอ้กิ๊บเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปแกะนะครับถ้ามันอยู่มานานแล้วเนี่ยกิ๊บเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์หักนะเดี๋ยวขาล็อกมันหักนะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปแกะมันเราแกะอย่างนี้ได้อยู่เห็นไหม นี่ ฮึบน่าเห็นไหมอะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ตัวใหญ่นะครับ เห็นไหมตัวใหญ่นะ เขามี O-ring มาให้ใส่ O-ring ครอบตรงนี้ไปด้วยนะ นี่นะครับ O-ring เห็นไหม ใส่ O-ring เข้าไปด้วยนะ โอเคนะครับลอง O-ring แล้วนะเรียบร้อยนะใส่เข้าไปครับ ผมใส่ยังไงดีวะถ้าอย่างนี้ท่อก็ลองนี้ผมใส่หักหลังดีกว่าใส่กับหลังนี้ นะ เพราะว่าผมอยากจะให้ท่อมันวกมาทางข้างหลัง นี้ นะก็เอา ปึ๊บอ๋อ ไอตัวเนี้ย สายไม่ถึง ต้องล้อสายออกนิดนึงแล้วยกขึ้น ปึ๊บนี่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้น็อตเนี่ยใส่เข้าไปสังเกตดูนะครับน็อตเป็นน็อตกันคายนะเห็นไหม เห็นไหมน็อตเนี่ยนี่หัวน็อตแบบนี้ นะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันมีลายกันคายอยู่นะครับไขแล้วไขเลยนะอย่าไปไขเข้าไขออกนะครับไอ้ลายกันคายมันจะหายนะ อย่างที่ผมบอกนะครับเอาให้สุดนะ เอาให้ตึงมือนะครับแล้วอย่าคลายออกคลายออกแล้วกันคายมันจะหลุดมันจะหาย โอเคตกลงว่า Blue Power เป็นอะแดปเตอร์ตัวใหญ่นะครับ อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดมิเตอร์แต่ว่าผมให้ดูอันนี้ก่อน เราใช้ท่อเซมโก้นะครับนะเราไม่ได้ใช้ท่อแถมนะเราใช้ท่อเซมโก้ แต่เราจะแทงสายแทงท่อเข้าไปในรถก่อนแล้วก็ ออกมาทางนี้แล้วก็มาวัดระยะแล้วเราค่อยตัดนะครับอย่าเพิ่งตัดไปเลยนะ
อ๋อนี่เหรอ
รูที่แทงได้นะครับแนะนำมี1รูนะครับรูเดียวรูประจำของเราก็คือรูดึงสายฝากระโปรงนะครับอยู่ตรงนี้
ฝากระโปรง ก็เดี๋ยวยิงซิลิโคนเอานะ
นะ พอเรายิงพอเราแทงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับแล้วเราค่อย ยิงซิลิโคนอุดรูไว้นะโอเคเนาะมันต้องวิธีนี้นะเข้าที่อื่นยากนะแนะนำ ตัว วัดบูทอ่ะเดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้ นะครับถอดเสาออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแทงสายเข้าตรงนู้น นะครับถ้าไม่ถอดเสามันแทงไม่ได้นะเนี่ยถอดเสาออกก่อนเสาเนี่ย มือดึงเนี่ยแกะให้ถูกข้างนะครับแกะตรงนี้นะไม่ใช่แกะตรงนี้ เห็นไหม นี่นะแกะตรงนี้นะเราดึงเราแกะอย่างนี้เราใช้เล็บจิกออกมาก็ได้ เกี่ยวก็หลุดแล้วเห็นไหม เห็นไหมเคยมีคนแกะตรงนี้นะแล้วมันฉีกพอฉีกมันก็เสียของนะครับ นะ เป็นน็อตอะไรเบอร์ 10หรือไขควง น็อตเป็นหัวไขควงครับเดี๋ยวผมไขแล้วดึงออกก่อนนะ ระวังนะระวังมันฉีกนะมันฉีกแล้วจบเลยนะผมบอกก่อนนะ งานเข้าเลยนะ โอเคนะครับถอดมือดึงออกเสร็จแล้ว ถอดเสาครับ แกะถอดยาง ขอบประตูออกงี้เห็นไหมอันนี้หลุดแล้ว โอเคเสร็จแล้วผมจะเอาไอ้ วัดบูทมาติดนะติดตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะติดมิเตอร์นะครับผมแนะนำว่าเสียบอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเสียบธงเสียบท่อให้มันเรียบร้อยก่อนนะ มันจะเสียบยาก นี่ครับเสียบท่อเข้าไป แล้วก็ถามว่าต้องรัด cable tie ไหมไม่จำเป็นครับผมบอกเลยแม่งไม่หลุดหรอกหลุดยาก เนี่ยนะเสร็จแล้วผมก็จะเอาท่อไว้ตรงนี้เอาสายไฟลงก่อน เอาสายไฟลงก่อนแล้วก็ค่อยท่อไว้ข้างบน สายไฟเนี่ยผมใส่ LED นะครับแล้วผมก็ไอ้นี่ไปแล้ว เช็คไฟแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนเข้าขั้วเราจะได้เข้าง่ายนะ นี่ ใส่เข้าไปแล้วก็ให้มันเหลือระยะนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ครับเอาท่อกดไว้ตรงปลายนะครับแล้วก็นี่ นะเห็นไหมมิเตอร์อยู่แถวนี้เดี๋ยวค่อยติดครับติดเมื่อไหร่ก็ได้มิเตอร์ไม่มีปัญหาสายไฟนะครับ เอาลงมาแล้วมาต่อตรงนี้นะนี่ต่อตรงนี้นะที่ผมบอกว่ามีสายไฟเนี่ย ตรงปลั๊กอันเนี้ยมันมีสายไฟรีอยู่ผมจำได้แม่นๆเลย ที่จำได้แม่นๆไม่ใช่อะไรวันนี้เพิ่งจะต่อไปอีกคันนึง <laughs> โอเคนะ อันนี้ มองไม่ค่อยเห็นอะแต่ว่าจะบอกว่ามันมีสีน้ำตาลกับสีดำอยู่คู่กัน นะแล้วก็สายมันค่อนข้างบางนะครับค่อยๆปาดนะ นี่นะอยู่ตรงนี้นะปลั๊กอันนี้ ปลั๊กข้างล่างนี้ไม่รู้มีเปล่า นะ สังเกตดูเป็นสีน้ำตาล นี่เดี๋ยวผมจะต่อเข้าตรงนี้ก่อน ควักลงมาข้างล่างนะนี่ควักลงมาข้างล่างได้อยู่ กว้างด้วย ทีนี้เห็นชัดเลย นี่เปิดไฟหรี่นะครับ นี่เห็นไหม สีน้ำตาล ดับ ชัวร์บอกแล้วเส้นนี้ อ่ะ ระวังนะครับคัตเตอร์คมๆนะ แม่งบาง ถ้าไม่อยากปาดก็เอากิ๊บหนีบก็หนีบได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้กิ๊บหนีบเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกผมเคยเจอปัญหาแล้วผมก็เลยแบบเข็ดแล้ว นะ แล้วก็สีดำอีกเส้นหนึ่ง ปาดล้อเลยผม โอเคครับ สายไฟนี้ต่อนะครับดำต่อดำนะแดงต่อแดงต่อน้ำตาลนะครับอันนี้ผมเช็คไว้แล้วนะ เพราะว่าหลอดผมใส่ LED นะครับมันบังคับขั้วนะว่าขั้วบวกขั้วลบนะ ผมเช็คไว้ตั้งแต่ก่อนใส่เลย เสร็จแล้วนะครับเราเอาปลั๊กคืนขึ้นมาที่เดิมครับนะ เสร็จแล้วผมก็จะเสียบไว้กับไอช่องอันเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะไม่รู้ตัวท็อปมันเป็นปลั๊กอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยได้ใช้อีซู ใช้ก็ใช้แบบตัวธรรมดานะ แล้วก็ใส่คืนเข้าไปครับ นะ พวงมาลัยเนี่ยของลูกค้ามันตั้งอยู่ข้างบนนะผมปรับคืนลูกค้าก่อน นี่อยู่บนสุดเลยเสร็จแล้วชุดนี้เก็บครับ นะ แล้วก็เก็บไอ้เก๊ะนี่ เก๊ะตังเก๊ะตังใส่เสาครับ เห็นไหมสังเกตมาว่าผมยังไม่ได้ติดมิเตอร์เลยนะ ผมยังไม่ได้ติดวัดบูทเลยนะเห็นไหมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเมื่อไหร่ก็ติดได้นะวัดบูทอ่ะ เสร็จก่อนแล้วค่อยติดก็ได้ไม่ต้องรีบ นะเนี่ยผมใส่เสาก่อนเดี๋ยวเราจะได้เห็นระยะที่แท้จริงนะครับว่าเราจะไว้ตรงไหนนะ ใส่เสาเข้าไปครับ ปึ๊บ ไขมือครับ โอเคแน่นละ อ่ะ ติดวัดบูทกันครับ ผมแนะนำนะครับวางให้มันนั่งพื้นหน่อย แล้วก็ดันกดเข้าอย่างนี้ ปึ๊บนี่ เช็ดกระจกหน่อยนะครับเช็ดให้มัน สะอาดสะอาดอ่ะ แล้วมันจะติดอยู่อ่ะ ลองไฟครับ เรียบร้อยไหมวัดบูทติดแล้ว อย่างที่บอกครับใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ work สุดนะ คือผมมาเคยแทงเข้าไปแล้ว เนี่ยผมเคยแทงเข้าไปท่อด้านบนเห็นไหม แม่งเคยโดนสายไฟด้วยแล้วมีปัญหาด้วยนะครับสายไฟขาดนะอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะรัดสายรัด cable tie แล้วเนาะ อ่ะเราไป test กันครับ มองไม่เห็นอะไรตอนนี้นะ เปิดไฟครับเปิดไฟ เอานะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมบอกใหม่ก็ได้รถนะถ้ามันไม่ได้วิ่งถ้ารถมันไม่ได้เลื่อนไม่ได้เคลื่อนตัวนะครับ เบิ้ลอยู่กับที่วัดบูทมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นน้อยมากเลยจนกว่ารถจะวิ่งนะเพราะว่ารถไม่มีโหลดเหมือนเครื่องเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะ เอานะ ขยับนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถ่ายวัดรอบเนี่ย เอานะผมจะเบิ้ลให้ดูนะ โอ้ยคันนี้ทำมาเหมือนกันควันดำปีเลย นะทีเดียวพอละเกรงใจเขาครับควันออกตูดเลย นะเมื่อกี้เห็นไหมมันก็ออกมาหน่อยนึง เห็นไหมนี่แค่นี้พอแล้วถ้าผมเบิ้ลยาวกว่านี้มันจะพูดแล้วก็ควันดำออกนะครับเดี๋ยวโดนเขาด่าเมียพ่อเอานะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนไปวิ่งเดี๋ยวถึงจะรู้นะว่ารถมันวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวให้พี่เขาลองดู นะครับอันนี้ก็เรียบร้อย